มึงมาว่าอีควรมึงมาทำซะเองเนี่ย ไปเลย เดี๋ยวกูเอง ขอโทษนะครับ ถ้าอยากกินข้าว ไปกินในครัวดีกว่านะ
พี่ควร
ค้าง
พี่ควร
ให้เจอกันได้ยังไงเล่า
พี่ควร
ค้าง ค้างของพี่ค้างค้างจ้า
โอ้ยค้างจ๋า
อ้าว
จ๋าค้างจ๋า
เรียบร้อย โดนตีนเข้าให้แล้วเพื่อนกู
ไม่ไว้หน้ากันเลยจะแต่งงานกันอยู่แล้วเอ้ย
อีควร มึงถีบกูทำไมเนี่ย
ทำไมจะถีบไม่ได้จะแต่งงานกันอยู่แล้วไปค้างจ๋าค้างจ๋าทำไม
มึงจะแต่งไม่แต่ง
แต่ง
จะแต่งไหม
แต่ง
ถ้าแต่งมึงอยู่เฉยๆ
อย่าค้างจ๋าที่มันบาดใจ
ค้าง
พี่ควร
ค้างจำคำพูดพี่ได้ไหม
ใจเย็นไว้มึงใจเย็นไว้
ที่พี่ไปบอกค้างไม่คอยโปรย แล้วค้างจำคำพูดโตค้างได้ไหม ค้างบอกทุกสิ่งทุกอย่าง กับพี่ให้บอกแม่
ใช่
พี่บอกแม่ค้างหมดแล้วนะ
บอกแม่แล้ว แล้วแม่ล่ะจ๊ะ
แม่คอยทำใจไม่ได้
แม่ แม่เป็นอะไร แม่เป็นอะไรแม่พูดแม่พูดออกมาแม่เป็นอะไร
แม่คอย ตายแล้วค้าง
แม่ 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 แม่จ๋า แม่
อีกครั้ง เร็ว
ค้างค้าง
นี่แหละครับคือลูกรักกับลูกชัง
เร็ว นี่ค้างอีคือกูนึกว่าใคร มึงอย่าเข้าใกล้แม่กู มึงกลับบ้านนามาหาดักหนูรถเก่งมึงอยู่ตรงไหน จดหมายมาบ้างสตางค์สักบาทมึงยังยืนคำขาดแม่ขอ แม่ป่วยไม่ให้ ยาทันใจสักหอแม่ป่วยแม่ขอมึงไม่ให้ ร้องไห้กลับมา หาแม่มึงเลิกตอแหล เมื่อไร
อุ้ย
อีกครั้งใส่หัวไป
อย่าไปยุ่งเรื่องพี่น้องเขา
แฟนกูอีกคน
เมื่อได้ฟังคำพี่คลำ
มึงมาทางไหนมึงกลับไปทางนั้นเลยอีกครั้ง
เสมือน ถูกน้ำเข้าหู น้ำค้างมันอักกระตันอยู่ สมควรพวกหมู่ขับไล่ ถ้าพี่จะด่า ว่าตี ขอเพียง ให้พี่ อภัย ขอโทษ
ใจเย็นนะพี่เนาะ
ขอโทษ
อย่าโกรธอย่าเกลียวจงเลี้ยวแลคิดว่าศพนะคุณแม่ ขอร้
โอ้ย ขอร้อ
เฮ้ย
อง
ง
โอ้
ดีดี
อีควร
ไอ้
ถีบกูเลยนะ
มันยุ่งเรื่องพี่น้องทำไมเรา
มึงจะแต่งกับกูไหมเนี่ย
แต่
อยู่เฉยๆ
เออ
เวรกรรม อย่าโกรธอย่าเกลียวจงเลี้ยวแลคิดว่าศพนะคุณแม่ขอร้อง อยู่มาก็นานนี่มันก็น้องก็อาจจะมีบกพร่องเพอไพร หากคนอื่นเขาชังมีหวังอุ้มชูก็กลับมาสิเป็นคู่กับพี่คุณ พี่จะคอยล้างเท้าแม่เจ้าประคุณอยู่ร่วมเนื้อตระกูลชิดไกล ยกให้คนอื่นเขาอายก็ตามใจสิเอาแกยกให้ฉันเอาฉันไม่อาย
ไอ้คุณ มึงจะเอาไปทำไมวะ
พูดงี้ได้ไงอ่ะ
ฉันรักอะ อะไรของมึงวะ
ทำงี้ได้ไง
กูรักของกูอะ เออ
ไม่เอาสมควรเนื้อนวลไปเป็นคู่งั้นเอาลูกหมูคืนมา เอาคืนมาเลย
กูมีแต่ลูกหมาให้มึงจะเอาไหมล่ะ
ไม่เอาคืนมาเลย
กูขายไปแล้ว
เฮ้ย มีราคา สงสารค่ะยายสร้างปัญหาไว้ให้ ไม่เอาสมควรเนื้อนวลให้เป็นคู่มันหลอกให้ขายลูกหมู ทำไม
ขอโทษ
อีกครั้ง แม่ตายเพราะมึง มึงยังมีหน้ากลับมาหาแม่อีกเหรอ
ขอโทษฉันผิดไปแล้วอะ
มึงนี่มันเลวหาที่เปรียบไม่ได้ มึงมาทางไหนมึงใส่หัวไป
เอ้ยพี่ อย่าไปทำมันเลย
อย่าเสือก
ลงเถอะ นะพี่ ฉันขอโทษ พี่ครับ
แม่ต้องมาตายเพราะมึง กูไม่อยากทนเห็นหน้ามึงแล้ว
เออเออพี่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 ใจเย็นนะฉันขอพี่
ขออะไร
พี่ขุน ช่วยฉันเถอะนะ
มันไม่ใช่เรื่องของมึง
จ้าพี่
กูจะสั่งสอนน้องกู มึงถอยไป บอกให้ถอยไง
ให้มันไป ให้มันไปอยู่บ้านฉันก็ได้
ไม่ต้องเสือก
ช่วยหน่อย
เออคือ จ้าจ้าช่วยแล้วจ้า
มึงออกรับแทนมันเหรอ
ไม่ได้ออกรับแทนเลย
มึงชอบมันมึงรักมันมึงออกรับแทนขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ย เดี๋ยวพี่ดูแลเองโอ้ยโอเคโอ้ยโอ้ยอีกครั้งไปที่อื่นไปมึงอะ
มึงออกรับแทนมันเหรอ ฮะ
บอกแล้วให้รักกูไม่เชื่อ อยู่นี่อยู่นี่
ฉันขอร้อง ฉันขอโทษ ช่วยหน่อย ช่วยฉันที
จ้ะ
ฉันไม่เหลือใครแล้วอะ
มันเกี่ยวอะไรกับมึง แล้วมึงมาออกรับแทนทำไม กูจะสั่งสอนน้องกูน้ำค้าง มึงเป็นอะไร มึงมาขวางทำไม ที่ กูสั่งสอนมัน มึงไม่พอใจเหรอไม่พอใจเหรอฮะ มันเกี่ยวอะไรกับมึง แล้วมึงจะมาขวางกูทำไม
ช่วยหน่อยนะ พี่นะ
ยัง
พี่
บอกให้ไปไง
อืม
ยัง
พี่
โอ้โห ห่างกันสักพักห่างกันสักพักมันคงจะดีสักกว่า ห่างกันสักพักห่างกันสักพัก ห่างกันสักพักเถอะ พี่หมด passion กับเธอแล้ว
มึงจะไปไหนอีกครับ
แม่ฉันขอร้องเถอะ
มึงไม่ต้องมาขอร้องกู กูจะเครียดมึงจะตีมึงให้ตายเลยวันเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
แม่เขาเรียกกู อะไรอ่ะ เรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะที่อาวุโสที่สุดแล้ว โอ้เสียงดังฟังชัด ครั้งมึง
มันเกี่ยวอะไรกับมึง
ไม่เกี่ยวเลย
แกก็อยู่ส่วนแก
ก็ถูก
เรื่องนี้เป็นเรื่องในครอบครัว
ก็เรื่องครอบครัว
มันเกี่ยวอะไร ฮะเกี่ยวอะไรเนี่ย
ไม่ได้
บอกให้ไป
ไป
ยังยังไม่หลบ
มึงอะไป เฮ้ย ไปไปพ้นกูเลยหายระบบไปหมดแล้ว
เตือนแล้วอย่าไปยุ่งเรื่องพี่เรื่องน้องเขา
แล้วนะฉันขอ
ไม่รู้จักฟังไม่เตือน
ควร
สมควร
ช่วยหน่อย
กู ไม่อยากยุ่งเลยกูอยู่กูเฉยๆไม่เกี่ยว
มันเกี่ยวอะไรครับเธอ เปรียบได้มันก็แย่งคนรักเธอ
ก็ใช่ไง
เธอจะไปชอบมันจะมาขวางทำไม
ไปดีกว่า
มันไม่เกี่ยว
กูอยู่ของกูเฉยๆเลยกูไม่ยุ่งแล้วได้โอ๊ยเจ็บแล้วนะโอ๊ย
บอกให้ไป ไม่เกี่ยวไง
ช่วยหน่อย
ไม่รักไม่ต้องมาแคร์ไม่ต้องมาดีกับฉัน
นี่ มองหาเป้าหมายก่อนครับนี่
ช่วยหน่อยนะ
มันเกี่ยวอะไรกับมึง
ได้ไหม
มันเกี่ยวอะไรกับมึง
จะจะตีนะ หนูขอโทษ Sorry.
ช่วยหน่อย
ก็ตีก็ตี ใจเย็นเย็น
อะไร จะตีแล้วเนี่ยจะตีแล้ว
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
เดี๋ยวจะตีแล้วเนี่ย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ย ให้ตีไหม
ช่วยหน่อย
ใจเย็นเย็น
ตีแล้วเนี่ย
ใจร้อนแล้ว
เริ่มใจร้อนแล้วเริ่มใจร้อนแล้ว
ตีแล้วเนี่ย จะตีแล้วเนี่ย
เครียด
ฮะ
เครียด
กูเครียด เครียดอะไร
เครียดมึงอะ
ไปเลย มึงไปเลยนะ
Sorry.